สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้นะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆแน่นๆเนื้อๆเอามาพูดคุยกันตรงนี้นะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่หยุดพักกันทั้งฟุตบอลโคปา อเมริการวมไปถึงยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วยวันนี้ก็เลยเอามาจากลีกเล็กๆอย่างลีกในยุโรปสองลีกครับโดยคู่แรกเราไปที่สวีเดนออลสเวนคานกันในเวลาทุ่มตรงนะครับไปดู เอ เค โซนาครับทีมอันดับแปดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางคามาทีมอันดับสิบห้านะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ โซน่าเนี่ยชนะหนึ่งแพ้สี่นะครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้สปาร์ตาบราสมา สามหนึ่ง ครับส่วนทางคาม่าชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดก็อุ่นเครื่องเอาชนะโคดิ้งมาเหมือนกันครับ หนึ่งศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ โซน่าตรงกลางจะมีทางลามินดาโบเหมือนเดิมนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโยอันนิสพิสตัสครับส่วนทางคาม่าตรงกลางไซมอนส์ครับครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางดิโนอิสลาโมวิชครับก็ต้องบอกว่า เอ เค โซน่าแม้จะดูออกทะเลอยู่แต่ถ้าดูเฉพาะเกมฟอร์มในบ้านเนี่ยนะในเวลาเล่นในลีกเนี่ยต้องบอกว่าโหดพอสมควรนะครับชนะมาห้าจากหกเกมหลังสุดแล้วก็ยิงกระจุยเลยด้วยเวลาเล่นในบ้านนะต้องเจอคาม่าที่อาการหนักกว่าเยอะครับดูอันดับก็ได้นะครับแล้วก็เกมเยือนก็ยังห่วยครับสี่เกมหลังแพ้ซะสามเกมรับห่วยสมเป็นรองบ๊วยนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วรอดยากครับผมมองว่า เอ เค โซน่าจะ comeback กลับมาด้วยการเปิดบ้านเอาชนะคาม่าสามประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองยังอยู่ในสวีเดนออลสเวนคานนะครับแต่เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะฮะไปดูมาโม่ครับทีมจ่าฝูงวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฮามสตัดทีมอันดับเจ็ดครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นมาโม่ถล่มเอาชนะ สี่ศูนย์ นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับมาโม่ชนะสามเสมอสองครับเกมล่าสุดเอาชนะลิงบี้มา สองศูนย์ ครับส่วนทางฮามสตัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดก็แพ้ฮักเคนมาเละเลย สี่สอง นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับมาโม่ก็เกมรุกก็จะมีพวกเอริกโบเทียมกับทางไอแซคอีเซกเทลินเหมือนเดิมนะฮะตัวเก่งของพวกเขาครับส่วนทางฮามสัตจะมีทางเบียเนียอินกาซันตรงกลางครับและหน้าเป้าจะเป็นทางนาอิมมูฮัมเหม็ดก็ต้องบอกว่ามาโม่ระดับสูงกว่าเยอะนะฮะแถมอยู่ในช่วงร้อนแรงด้วยนะฮะพวกเขาชนะในลีกมาหกเกมติดคิดดูแล้วกันแล้วนี่และในบ้านด้วยต้องมาเจอกับฮามสัตที่ แพ้เกมเยือนมาสามเกมติดครับและ head to head เนี่ยช่วงหลังๆมองกันมามาเทียบกันเนี่ยก็ไม่ต้องมาเทียบกันเลยครับเทียบกันไม่ติดครับผมมองว่าฮามสตัดวันนี้ไม่รอดคล้ายๆกับเขามากครับผมมองว่ามาโม่จะเปิดบ้านเอาชนะฮามสตัดสบาย สามศูนย์ ครับ คู่สุดท้ายย้ายวิกไปที่อิลาซิเลียนนอร์เวย์กันในเวลาทุ่มครึ่งนะฮะไปดูโบโดกลิมครับทีมจ่าฝูงนะครับวันนี้จะเล่นศึกบิ๊กแมตช์ประจำนอร์เวย์นะครับเจอกับบรานส์ทีมรองจ่าฝูงโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นโบโดกลิมเอาชนะ สี่สอง ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับโบโดกลิมชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะชาร์ฟบอกมา สองหนึ่ง ครับส่วนทางบรานชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางสตรอมก็อตเซตมา ศูนย์ศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโบโดกริมวันนี้ตรงกลางจะมีทางแพทเบิร์นนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางแพตเตอร์ฮาวเก้ครับส่วนทางบรานตรงกลางซิวัตนิวเซ่ครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางบาร์ฟินเน่ครับ ก็ต้องบอกว่าโบโดกริมยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลในเกมในบ้านเนี่ยนะต้องบอกว่าเล่นในบ้านแข็งแกร่งสุดๆในซีซั่นนี้นะฮะแต่แล้วก็พวกเขาเนี่ยประสบการณ์ในเกมระดับสูงเนี่ยดูเหนือกว่าทางบรานค่อนข้างเยอะแม้ว่าอันดับจะติดกันนะครับเพราะว่าบรานเนี่ยถึงจะเป็นเกมที่เกมเยือนดียังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับแต่ว่าหนักไปทางเสมอไปหน่อยนะแล้วก็วันนี้ต้องมาเจอบททดสอบของจริงอย่างโบโดกริมผมมองว่า โอกาสสู้เนี่ยมีฮะแต่มองว่าด้วยประสบการณ์และมาตรฐานต่างๆนะมองว่าโบโดกริมเล่นในบ้าน ยังดูดีกว่าครับและผมมองว่าจะเฉือนเอาชนะบรานได้ในท้ายที่สุดสองประตูต่อหนึ่งครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับ สวีเดนออสเตรเลียนะครับเอเคโซนาครับจะเปิดบ้านเอาชนะคามา สามหนึ่ง ครับคู่ที่สองในสวีเดนเหมือนกันครับมาโมครับจ่าฝูงจะเปิดบ้านเอาชนะฮามสตัด สามศูนย์ และคู่สุดท้ายที่อีไลซิเดนนอร์เวย์นะครับจะเป็นทางโบโดกริมเอาชนะบรานสองประตูต่อหนึ่งในบิ๊กแมตช์ของนอร์เวย์นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เราจะเจอกันด้วยคู่อะไรเดี๋ยวรู้ว่ากันนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ